ได้ได้ติดตามผลงานน้องเมืองไทยหลังจากต่อยกับเรา
อ่าติดตามครับเอ่อเห็นทุกคลิปเลยครับนี่วันนี้ก็กะว่าจะให้น้องเมืองไทยสอนเต้นสักหน่อยครับ
โอเคตอนท้ายไลฟ์ต้องต้องสักหน่อยนะ
มันต้องมีอยู่แล้วครับระดับน้องเมืองไทยครับต้องจัดให้แฟนมวยอยู่แล้วครับผม
โอเคครับแล้วชาโด้ชาโด้ได้เห็นที่เมืองไทยบ้างหรือเปล่าในช่วงที่ผ่านมา
อ๋อติดตามครับ แล้วก็ดูมาตั้งนานครับดูความจริงผมดูทั้งสองคนเลยครับ แล้วก็ไฟท์ที่พี่เขาชกกันก็ดูครับผมก็วันนี้ก็มานั่งเป็นกรรมการอยู่ตรงกลาง ก็ยังกลัวๆถ้าเกิดไปโดนศอกขึ้นมากลัวจะเป็นเหมือนคนข้างๆผม
แล้วแล้วเมืองไทยเป็นยังไงบ้างครับแฟนๆว่าโอ้โหแซวกันเยอะเลยเพราะว่าเรื่องแบบ
ครับก็ก็ดีครับเพราะว่าเราก็ทำอยากให้ทุกคน มีเสียงหัวเราะแล้วก็ให้ทุกคนชอบอะครับผมก็เลย
อ่า
เวลาเห็นทุกคนดูแล้วเขาชอบเขามีความสุขก็อยากดูอีกก็ก็รู้สึกดีครับผม
แล้วแล้วที่คอมเมนต์ว่ามันเป็นมันมีผลจากศอกของเมืองไทยเอ้ยศอกของเสกสรรนี่จริงไหม
ครับก็ มันก็ ไม่ได้มีผลอะไรครับเพราะว่าเราชกมวยแล้วก็ชกเสร็จก็ทางรายการก็ดูแลเรื่องสุขภาพอย่างดีครับผมก็
อันนั้นเป็นแค่มุกขำๆมากกว่านะ
ก็บางที ก็อาจจะมีส่วน <laughs> ล้อเล่นนะล้อเล่น
ต้องถามเสกสรรเลยว่าแบบคู่กรณีเราเป็นเป็นยังไงคือวันนั้นยังไงเกมมันยังไงแล้วก็ จริงไหมที่เมืองไทยเปลี่ยนไปเพราะเรา
ก็เอ่อวันนั้นก็เจอกับน้องเมืองไทยก็แลกศอกใส่กันแบบยับครับแฟนแฟนมวยก็ได้ชมครับอ่าผมกับน้องเมืองไทยก็วันนั้นใส่กันเต็มที่ครับส่วนมากจะแลกศอกครับ เข้าหน้าเข้าหัวกันแบบเต็มเต็มครับผมแต่ว่าจริงๆแล้วน้องเมืองไทยเขาก็ว่าเอ่อที่เขาเต้น เนี่ยก็เขามอบความสุขให้แฟนมวยครับชกมวยก็สุดยอดแล้วครับมอบความสุขให้แฟนมวยแล้วก็ล่างเวทีก็ยังจะอ่าแบบโชว์เอ่อโชว์แบบการเต้นอะไรเอ่อมุกขำๆให้พี่น้องแฟนมวยมีความสุขก็ถือว่าสุดยอดครับผม
โอเคครับก็คือไม่ ก็คือก็คือไม่ไม่ได้คิดว่าเป็นเพราะศอกเราหรือว่าหรือว่าคิดอยู่เหมือนกัน
อืมผมว่าไม่ไม่ได้เป็นเพราะศอกครับผมก็มันเป็นเป็นเรื่องธรรมดาครับก็เคยต่อยกันหน้ายกก็โดนแลกศอกกันนี้ประจำครับผม
อ๋อตอนนั้นก็ยังไม่ได้
ใช่ใช่ครับผม
แฟนๆถามเยอะมากว่าแบบอะไรเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เมืองไทยเปลี่ยนไปหรือว่าแบบมาทำคลิปแบบนี้
ก็ เอ่อเมื่อเมื่อก่อนก็ ถ้าถ้าเป็น ไออยู่บ้านอยู่กับ อยู่บ้านอยู่กับครอบครัวอยู่กับเพื่อนฝูงก็จะ ก็ทำทำได้หมดแหล้วครับแต่ว่าเราไม่ค่อยเอามาลงเพราะว่ามันเหมือนว่าหน้าตาเรามันไม่ใช่แบบทรงอย่างเงี้ยครับแบบว่า แบบว่าเหมือนเหมือนบุคลิกตัวเรามันคนละแบบในออนไลน์นะครับก็เลยไม่ค่อยได้แสดงออกอะไร
อ๋อ ก็คือเหมือนคนรู้จักเราจาก
ทีนี้พอเราใช่ครับแล้วทีนี้
อืม
ก็ได้ไปเจอพวกพี่ๆอินฟูที่เขาดังๆอยู่แล้วนะครับก็เลย ได้ไปลองลองทำลงก็ เออเราก็ลงไปแล้วทีนี้มันก็เหมือนว่าเปิดว่าเออก็ลงได้นี่หว่าก็ไม่ได้เสียหายอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยลงมาเรื่อยๆครับผม
แล้วก็เหมือนกระแสตอบรับดีด้วยใช่ไหมก็เลยทำให้เราแบบมีกำลังใจทำ
ครับ ครับผมก็เลยครับ ใช่ครับเพราะเพราะปกติก็เป็นคน ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากก็เป็นเฮฮาประมาณนี้ครับผม
อ๋อ
ครับ
โอเคเพราะแฟนๆแซวว่าวันนี้ดูนั่งขึก
ชอบ ชอบ <laughs> วันนี้มันมันเราใกล้จะชกด้วยแล้วเราก็อยากอยาก โฟกัสที่สมาธิ ที่เราซ้อมมาอะไรมาอย่างเงี้ยครับก็เลยยังไม่อยากจะหลุดออกไปมากเท่าไหร่ครับผม
ๆโอเค
<laughs> เอาไว้เอาไว้หลุดตอนชกเสร็จดีกว่า
แฟน แฟนๆแซวเยอะเลยบอกว่าเมืองไทยเก่งเพราะว่ากลัวแอดมินให้เต้นแน่เลยใช่ไหม
<laughs> ใช่ใช่ครับ
<laughs> โอเคเอาก็แฟนๆถามว่าชาโด้ พักกี่วันพักพักไม่กี่วันแล้วก็ซ้อมมวยต่อเลยอะเป็นยังไงบ้างเหนื่อยไหมกับการแบบต้องเปลี่ยนกติกาแล้วก็รับรายการต่อเลย
เอาจริงๆตอนกลับบ้านไปก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับก็ไปถึงก็ประคบน้ำแข็งครับ แล้วก็รู้ตัวอีกทีก็คือแบบว่ามีรายการขึ้นก็ได้พักอยู่สองสามวันครับแล้วก็นั่งรถกลับมาแล้วก็ อีกวันนึงมาถึงก็ตอนเย็นก็ วิ่งเตะเป้าเลยครับ
อืม แต่ถือว่าแบบในระยะเวลาที่สั้นมากเนี่ยเราก็สามารถซ้อมแล้วก็ทำน้ำหนักผ่านด้วยวันนี้รอบเดียวเลยใช่ไหมเล่าหน่อยว่าแบบเราต้องเตรียมตัวว่าทำงานหนักแค่ไหนกับการเตรียมตัวในไฟต์นี้
ใช่ ครับ เอ่อความจริงแล้วการที่ว่ามัน มันระยะสั้นแบบนี้มันจะมีปัญหาเรื่องน้ำหนักครับเหมือนร่างกายมันโอโย่ครับมันแบบว่าเราเพิ่งลดมาแล้วเรากินขึ้นมาแล้วเราก็ต้องมาลดใหม่ครับ ตอนแรกก็กังวลว่ากลัวจะทำไม่ได้แต่ว่าผมเป็นคนเหงื่อออกเยอะ แล้วก็เป็นคนแล้วซ้อมมาเต็มที่ปุ๊บผมก็เลยแบบว่าค่อยๆทำก็เลยปรับปรับวิธีการทำก็เลยแบบทำได้
โอเคแฟนๆถามว่า เสกสรรคิดว่าจะทำให้เสือแบล็คเปลี่ยนไปเหมือนเมืองไทยไหม
ครับผมก็ยังห้าสิบห้าสิบครับก็รอดูหลังชกเสร็จครับผมว่าน้องเอ่อน้องเสือแบล็กจะออกมาแบบอ่าสภาพแบบไหนครับผม
หรือจะเป็นเราที่เปลี่ยนไปนะ
ใช่ครับผมไม่แน่มวยอาจจะพลิกไปพลิกมาครับผม
โอเค แฟนๆถามว่าชาโด้ไม่คิดจะเต้นบ้างเหรอคะ
เอาจริงๆก็ผมผมก็เป็นคนตลกนะครับแต่ว่าไม่ค่อยได้ลงครับบางทีกลับบ้านก็เข้าป่ามั่งอะไรมั่งก็ ในนู่นไม่มีสัญญาณครับ
อาจจะต้องปรึกษาคนข้างๆนะจ๊ะบอก ว่าว่าต้องมีจุดเริ่มต้นไง
ผมผมเป็น เอฟ ซี แกครับ
ผมขอเป็น เอฟ ซี ครับ
ใช่ครับ
หรือว่าในอนาคตอาจจะมีมุมมุมแบบนี้บ้าง
ก็ไม่แน่ครับ <laughs> ก็รอดูครับ
แล้วแฟนๆถามว่าชาโด้เพิ่งได้โบนัสไปล้านเจ็ดวางแผนจัดการยังไงกับเงินก้อนนี้โบนัสที่ได้ไปล่าสุด
ก็เงินก้อนนี้ผมก็ ซื้อซื้อรถมือสองให้แม่ไว้เข้าไร่ครับเพราะว่าถ้าซื้อรถมือหนึ่งยังไงก็พังแน่นอนครับเพราะว่าในไร่มันเหมือนแบบเอนดูโรเลยครับ <laughs> ก็คือแบบสายวิบากเลยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็แบ่งเงินเก็บไว้ครับแล้วก็คิดว่าแบบว่าถ้าปีหน้าแบบว่าตั้งตัวได้ดีๆมีเงินก็อยากจะ มีที่สักผืนหนึ่งครับแล้วก็มีรถยนต์สักคันหนึ่งครับเพราะว่าตอนนี้ก็ยังขี่มอเตอร์ไซค์อยู่เลยครับ
ยังไงบ้างกับการชกคิดว่าตัวเองอะไรกดดันไหมเก่งไหมกับการเปลี่ยนกติกาครั้งแรก
ก็ไม่เก่งครับ กลัวจะไปสัญชาตญาณมันจะไปครับ ฟันศอก <laughs> อัตโนมัติอะไรเงี้ยครับ กลัวแบบนั้นมากกว่าครับ
แต่แต่เท่าที่ซ้อมมาแล้วเป็นไงยัง
ก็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 มีก็มีจะศอกจะไปเองบ้างครับ มันเป็นสัญชาตญาณนะครับ
แต่เราคิดว่าเดี๋ยวอยู่บนเวทีน่าจะปรับตกได้อย่างเงี้ย
ครับ ถ้ามันจะไปเราก็ได้ แต่ว่าเฮ้ยหยุดก่อนหยุดก่อนอะไรเงี้ย
คุยกันต่อไหม
<laughs>
นี่ชาโดไปคุยกันต่อกันนะตอนนี้ โอเคครับแฟนๆถามว่าแต่ละคนมีแฟนมีครอบครัวมีลูกกันแล้วกี่คนแล้วอะไรยังไง
สำหรับผมก็มีครอบครัวแล้วครับก็มีลูกอ่าสองคนครับอ่าผู้หญิงหนึ่งคนผู้ชายหนึ่งคนครับผม
ภรรยากี่คนครับ
ภรรยาคนเดียวครับผมแค่คนเดียวครับผม
โอเค
ครับผม
โอเคชาโดชาโด
ผมก็คบหาดูใจครับ ก็มีแฟนอยู่หนึ่งคนครับผม
มีมีมีแผนจะนั่นไปยังยังยัง
เอ่อตอนนี้คือผมก็คุยกับแฟนแล้วก็คุยกับทางพ่อแม่แฟนครับ ก็ ต่างคนก็เห็นด้วยเหมือนกันครับ ผมก็ยังอยากจะสร้างฐานะตัวเองให้มันดีกว่านี้ แล้วก็ต้องการแบบว่าเลี้ยงแม่ให้ดีกว่านี้ก่อนครับ แล้วก็ในอนาคตถ้าเรามีเงินมากพอให้มันมั่นคงแล้วเราก็ค่อยคิดเรื่องนั้นครับ
โอเคครับ
ครับ
คุณไทยครับตอนนี้เป็นไงบ้าง
ส่วนผมก็มีสองครอบครัวนะครับครอบครัวแฟนแล้วครอบครัวตัวเองครับ
นี่ <laughs> เล่นมุกซะด้วย
<laughs>
ลูกมีลูกกี่คนมีแฟน
มีลูกหนึ่งคนครับว่าแปดขวบแล้วครับ
แปดคนแล้วนะ
ครับผม
ลูกสนใจจะต่อยมวยไหมด้วยยัง
ก็ชอบอะครับแต่ว่าผมก็บอกว่าเราพ่อไปฝึกให้อะไรเงี้ยก็ อยากชกอยู่เห็นว่างั้นครับแต่ว่าผมก็ไม่ ไม่รู้ว่า เขาจะ สู้หรือยังไงหรือเปล่านะครับ พอเราฝึกฝึกให้ติดตัวไว้อย่างนั้นครับ
โอเคแฟนๆถามว่าเมืองไทยมีกิ๊กไหม
<laughs> ไม่มีครับ
ไม่มี <laughs> ใครถามเนี่ย
เมียเมียยังไม่ให้มีเลยครับ
เมียไม่ได้ ผมไม่ใช่ไม่อยากมีเมีย
<laughs> เมียไม่ให้มี
จบ แฟนๆถามว่าแต่ละคนได้โบนัสจากวันมาประมาณเท่าไหร่แล้วเนี่ยแล้วก็บริหารจัดการเงินยังไงบ้างครับ
ครับสำสำหรับผมก็ถือว่าอ่าทางทางวันกับให้โบนัสมาเยอะเลยครับ อ่ารู้สึกว่าจะเป็น เจ็ดโบนัสครับผมก็ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณสักห้าล้านกว่าบาทครับผม
มีเฉพาะโบนัสนะไม่รวมค่าตัว
ครับเฉพาะโบนัสไม่รวมค่าตัวก็ประมาณห้าล้านห้าแสนบาทครับผม
มีมีจะสั่นเงินยังไงบ้างครับ
ก็ได้เอาเงินส่วนนี้ก็ซื้อบ้านครับผมซื้อบ้านแล้วก็ซื้อทองเก็บไว้แล้วก็ฝากไว้ในบัญชีก็เก็บไว้ เอ่อให้ลูกครับให้ลูกเนี่ยครับให้ลูกกับครอบครัวผมส่งลูกเรียนแบบสูงๆครับผมก็แบ่งปันแบ่งปันปันผลไว้เรียบร้อยแล้วครับผมเพื่ออนาคตของเราแล้วก็ลูกๆครับผม
ก็โบนัสก้อนแรกผมได้มาเจ็ดแสนบาทครับ แล้วก็โบนัสก้อนที่สองคือไฟท์ที่ผม ได้สัญญาวันใหญ่ครับ แล้วก็ได้โบนัสอีกสามแสนห้าครับ แล้วก็โบนัสก้อนที่สามก็คือหนึ่งล้านเจ็ดแสนบาท ผมก็ ผมก็เกือบสามล้านได้แล้ว ก็เปลี่ยนเปลี่ยนไปเยอะมากครับผมผมก็พยายามเก็บเงินครับไม่ไม่เอาเงินไว้กับตัวเองไม่เอาเงินไว้กับในบัญชีครับก็คือแบบว่าถ้าเอาไปฝากก็คือเราฝากเลยแบบไม่ไม่เอามาใช้ไม่ทำแอปทำอะไรเงี้ยครับเพราะว่า save ตัวเองด้วยเวลาแบบอยากได้อะไรเราจะได้ไม่ต้องเอามาซื้อครับ แล้วแบ่งให้ใช้ไว้ชนไฟแล้วก็เอาแบ่งไว้เผื่อไว้ให้แม่ใช้เงี้ยครับ ที่เราใช้เราก็ใช้ที่เก็บเราก็เก็บเลยครับก็เราก็จะแบ่งแบบเป็นเปอร์เซ็นต์เลยครับว่าแบบเราจะใช้กี่เปอร์เซ็นต์ในไฟต์นี้เนี่ยครับเต็มที่ก็ชนไฟต์ก็เต็มที่ผมเก็บไว้ประมาณสักสองหมื่นหรือสามหมื่นเผื่อเวลาแม่มีอะไรแม่ก็จะโทรมาที่เราแล้วก็เราไว้ใช้ให้ชนไฟต์ครับที่เหลือเราก็เก็บหมดเลยครับ
โบนัสใครเป็นคนเก็บครับ
เมียเก็บครับ
แต่
ก็ตั้งแต่ ชกวันลุมพินีก็น่าจะได้เกือบทุกไฟท์ที่ชนะนะครับ ก็แพ้แพ้ไม่กี่ไฟท์ก็ก็เป็นไฟท์ที่ ที่ไม่ได้ หรือว่าไฟท์นั้น จำไม่ได้เหมือนแพ้ก็เหมือนจะได้คู่ครับ
มันอาจจะไปคู่ด้วย
ก็ได้ตั้งแต่ชกวันลุมพินีมากลับมาอีกรอบนี้ก็ได้สร้างบ้านแล้วก็ซื้อที่ แล้วก็สร้างนู่นนี่นั่นนะครับผม ตอนนี้ก็เงินเก็บก็ยังไม่เยอะครับ เพราะว่าผม ก็กับกับแฟนก็สร้างนู่นนี่นั่นไปเรื่อย ซื้อไปเรื่อยอย่างนี้นะครับ ผมก็ชีวิตก็ดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนที่ยังไม่ได้กลับมาชกรายการวันนะครับผม แบบคนละเรื่องเลยนะครับ ผมก็ รู้สึกดีใจที่มีรายการวัน แล้วก็ ดีใจตัวเองกลับมาตัดสินใจกลับมาอีกรอบนึงทำให้เราฟื้นตัวจากเมื่อก่อนไม่มีอะไรเลยครับ บ้านของตัวเองก็ยังไม่มีครับ บ้านของตัวเองไม่มีแล้วมันมันยังไม่มี อะไรหลักปักฐานเลยครับ ก็กลับมานี่ก็โอ้รู้สึกว่ามีทุกอย่างพลิกพลิกตัวเองพลิกชะตาตัวเองขึ้นมา
มีทุกอย่างมีคนติดตามด้วย
ครับผม ครับผมก็ทุกคนให้กำลังใจ เอฟ ซี อะไร
ความสนุกยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับผมสามารถที่จะไปติดตามรับชมนะครับไลฟ์ฉบับเต็มนะครับที่เพจ Facebook ONE Championship Thailand นะครับเดี๋ยวแอดที่ลงลิงก์เอาไว้นะครับผมในคอมเมนต์นะฮะสามารถกดไปชมได้เลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับผมที่ติดตามรับชมมวยไทยลีเจนด์ตำนานมวยไทยครับ ไว้เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์บอกแอดทีหน่อยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์ แชร์ และกดติดตาม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ และกิจกรรมดีๆในครั้งหน้าครับ รักษาสุขภาพด้วยนะครับ สวัสดีครับ